ศูนย์วัฒนธรรมไทยโบราณบ้านแสงโสม อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดตั้งขึ้นโดยเจตจำนง เพื่อเป็นศูนย์กลางในการร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีโบราณของไทย ให้ชนรุ่นหลังได้สถิตในความทรงจำไม่ให้เสื่อมหาย ศูนย์วัฒนธรรมไทยโบราณบ้านแสงโสม ได้รื้อฟื้นภาพความทรงจำเรื่องประเพณีการแต่งงานแบบโบราณของคนไทยขึ้นมาอีกครั้ง โดยการจัดพิธีมงคลสมรส หรือการแต่งงานแบบย้อนยุค เพื่อแสดงถึงการเริ่มต้นชีวิตครอบครัว หญิงชายที่จะมาเป็นสามีภรรยากัน ด้วยการเข้าพิธีแต่งงานตามจารีตประเพณีแบบไทย ที่มักจะเชิญญาติผู้ใหญ่มาเป็นสักขีพยาน ตามขั้นตอนประเพณี โดยมีการจัดเตรียมชุดพิธีการต่างๆ เช่น พิธีเปิดขันหมาก พิธีไหว้ผู้ใหญ่ พิธีรับไหว้ เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีการแต่งงานแบบไทย ไม่ให้สูญหายไป และไว้ให้ลูกหลานได้เห็น และปฏิบัติสืบต่อกันไป ทางศูนย์วัฒนธรรมไทยโบราณบ้านแสงโสม ร่วมสืบสานวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี จัดพิธีมงคลสมรสแบบไทยในราคาสุดคุ้ม พิธีในสมัยก่อนกับสมัยนี้อาจจะแตกต่างกันบ้าง ตามขนบธรรมเนียมประเพณีตามแต่ละท้องถิ่น แต่ละสถานที่ เป็นความเชื่อของคนในสมัยโบราณ ระหว่างเจ้าบ่าวและเจ้าสาว แสดงถึงความพร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน การเดินทางมาที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยโบราณบ้านแสงโสมมาได้หลายเส้นทาง แต่เส้นทางหลักที่ผู้คนนิยมเดินทางกันมาก็คือ ทางด้านถนนสายเอเชีย สามสิบสอง เลี้ยวเข้าอำเภอบางปะอิน ตรงไปเจอสี่แยกไฟแดงเลี้ยวขวา ผ่านสถานีรถไฟบางปะอินประมาณ หก กิโลเมตร อยู่ด้านซ้ายมือ เปิดบริการวันพฤหัสบดีถึงวันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์วัฒนธรรมไทยโบราณบ้านแสงโสม โทร ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด สอง แปด สอง แปด หก หรือติดต่อคุณนภาพรเวชพฤกษ์พิทักษ์ โทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ สี่ สาม ศูนย์วัฒนธรรมไทยโบราณบ้านแสงโสมร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีการแต่งงานแบบไทย โดยสาขาวิชาการโฆษณา คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม